สำเร็จอีกขั้น กีต้าร์นิภาพร แชมป์ดวลเพลงชิงทุน 105 สมัย ประกาศข่าวดีให้แฟนๆ สำหรับกีต้าร์นิภาพรแชมป์ 105 สมัย จากรายการร้องเพลงดวลเพลงชิงทุน หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่านอกจากเสียงร้องที่ไพเราะแล้ว ยังนิสัยน่ารักมากๆอีกด้วย แถมล่าสุดกีต้าร์ได้ออกมาโพสต์ประกาศข่าวดี ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยน้องกีต้าร์เผยภาพคู่ครูสลาคุณวุฒิพร้อมร่ายยาวความในใจของตัวเองโดยได้ระบุว่า ขอบคุณความมุ่งมั่นของตัวเองที่ทำให้มีวันนี้ ขอบพระคุณคุณครูผู้ให้ คุณครูสลาคุณวุฒิและผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาให้โอกาส กีต้าร์ได้ก้าวเข้ามาสู่บ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นหลังนี้ #GrammyGold จากนี้จะเดินบนเส้นทางที่สวยงาม อย่างมีคุณภาพและมั่นคง ทำสิ่งที่รักอย่างมีความสุข ผ่านทุกๆบทเพลง และขอบคุณพลังใจจากทุกๆคนค่ะ #กีต้าร์นิภาพร แกรมมี่โกลด์โดยงานนี้แฟนๆ ร่วมยินดีกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกีตาร์ด้วยนะคะ ถือว่าสำเร็จอีกขั้นแล้ว